เดินทางเดินทาง
ไปไหน
เออตอนนี้เราอยู่ในเมือง
มาลิ
มะริดนะครับ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าเราก็จะไปดูบ่อกุ้ง
อันนี้ตีเมียนมา
เออ เออแน่นอน นี่ก็นั่งอยู่บนรถ รถแรงลัมโบกินี่ เออนี่นะครับ ของแท้ของแท้ โอ้โห รู้สึกมันไม่ค่อยชัดนะ รถแรงรถแรง แล้วก็ โอเคโอเค
เพราะว่า
บ่อกุ้งอาจจะไปดูบ่อกุ้งอันนี้จะไปดูที่เรื่องจริงนะครับ จะไปดูไอ้บ่อกุ้ง lobster นะครับ ที่นักธุรกิจชาวไทยเด็กหนุ่มนะครับ คุณเต้ยนะเขาได้มาเปิดบ่อที่เจ็ดบ่อแล้วเดี๋ยวจะตาม
ใช่ไหม
ตอนนี้ตอนนี้ตีสองแล้วไม่ใช่
นี่
นี่ครับ
บ่ายสอง
นี่โอ้โหนี่ของแท้
SunitJo Travel
เอ๊ะโอ้ยดิ้นดิ้นโอ้ยอ
โอ้ดูไข่ไข่
ได้ได้
ย่า
ไข่ไข่ข้างล่าง
ได้วาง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 
เออมีตัวใหญ่กว่านี้อีกไหม มีอยู่
ขึ้นเลยพี่
โนบอบอโน้นนะพี่แต่ไม่รู้ว่า
เนี่ยนะ
ฮะ
เขาเขาตั้งไว้ยัง
ขึ้นเลยขึ้นขึ้นข้างบนได้ขึ้นแท่นเลย
ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมหนวดมันหักไปอันหนึ่ง
ไม่หลุดไม่หลุดเสียราคาเขานะ
ไข่ไปนี่หมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้มันไม่หลุดใช่ไหม
รู้จักไม่เป็นจะเสียราคาเขาเนี่ย
อันนี้หนวดมันหายไปอันหนึ่ง
อ๋อ
มันหามาก่อนแล้ว
โอ้นี่ของแท้
ไม่เป็นไรโกนอนเถอะ
โอ้โหเจ้าพระคุณไหนเทียบเฮ้ยอย่าดีดอ่ะวางก่อน
มันดิ้นมันดิ้นเลยมันดิ้นได้มันดิ้นได้
เยอะเลยครับเยอะเลยครับ ตัวไหนตัวไหน ตัวไหนจะจับอีกตัวนี้ขอตัวนี้นะอุ้ย
เอาไปซาซิมิได้ไหมซาซิมิได้ไหมเนี่ยวาซาบิได้ไหม
มีลูกข่าวเลย
ตาย
นอนเถอะโกไม่เป็นไร
ที่ถ้าลูกสาวเรามาเห็นนะช็อกเลยเนี่ย
อืม
ไหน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 โอ้นี่ครับสุดยอด
นี่ครับ อันนี้คือตัวประมาณเท่าไหร่สามโลไหมสามขีดเอ้ยสามสาม
เฮ้ยมัน
เอ่อหกครับ
ตัว
หกขีดหกขีดหก
หก
หกขีดเหรอเนี่ย
เจ็ดขีด หกเจ็ดขีดเกือบโลอ่ะ
ไอ้สองขีด
โอ้ my god
โอ้ยไอ้ นี่เล็กมากไอ้นี่สองขีด
สายจิ๋วลูกกุ้งลูกกุ้ง
ดูสิ
โอ้ครับผม อันนี้อันนี้คือโอ้โอ้ยอันนี้มันถ้าถ้าตัวขนาดนี้ต้องใช้เวลาเลี้ยงนานแค่ไหนอะ
ก็ครับเราเอ่อผมจะเลี้ยง
เขาเขาไม่ได้เลี้ยง เลี้ยงด้วยเหรอขุนด้วยเหรอ
เนี่ยผมเลี้ยงในนี้เลยครับแล้วก็ให้
อ๋อขุนด้วยเหรอ
หอยนางรมให้หอยแมงภู่
อ่าก็พอมันกินหอยนางรม
เหรอ
โยนทุบเป็นตัวเลยหอยนางรมมากินหอยนางรม
โอ้โหแน่นอนแน่นอน
เหมือนภูเก็ตเหมือนกัน โยนเป็นตัวปุ๊บมา
โอ้นี่ครับ
ขึ้นเลยพี่มา
อ่าเดี๋ยวขึ้นเลย
ขึ้นข้างบนเลย
เดินได้เลยลื่นมารองเท้าพี่อะ
เดี๋ยวจะดาขึ้นแล้ว
เอาไปถอดรองเท้ามาด้วยพี่ถอดรองเท้ามาด้วย
โอ้ย ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นเถอะ
อ่ะ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ โอ้โหแน่นอนเลยครับนี่
โอ้ my god
ล้วนๆเลย นะครับ
my god
โอ้โหเยอะจริงๆโอ้ my god เยอะมากกั้งเดี๋ยว
ไหนกั้งกั้ง ไหนกั้ง
มันชื้นอาหารทะเล
กลับกล้องเฮ้ยแสงแสงที่ส่งได้ป่ะเนี่ยได้ไหม
อันนี้อันนี้เลนเนี่ย
ได้ครับ
เลนเลนเลน
เนี่ยเดี๋ยวผมอะไรนะครับ
มังกรเลนนะ
มังกรเลนครับ
เลน
เจ็ดสีไม่เข้า
วันนั้นไปไปทวายเขาจับขึ้นมาถ่ายรูป
มังกรเลน
เฮ้ย โอ้กั้งดู
นี่กั้งนี่กั้ง
อ่ากั้งแบบนี้ตัวหนึ่งประมาณสามขีดเหรออย่างงี้
ครับเนี่ยไซส์ใหญ่ๆก็สองขีดกว่า
โอ้ยตัวนี้แจ๋วเว้ยตัวนี้แจ๋วเว้ยจับได้เปล่าวะเนี่ย
ได้ได้ได้
จับอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้เลยครับยกยกไม่ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าให้มันนี่เดี๋ยวมันมันดีดน้ำ
มันไม่หลุดใช่ไหม โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่คือกี่ตัวโลอะ
อันนี้ตัวเกือบโลครับอันนี้
โอ้โหหน้าพาคณะมาดูที่เป่งเลยว่ะ ทวายแม่งอายไปเลยอ่ะ ที่เราไปนะ
ทวายเล็กกว่าผมเยอะ
เออจริงว่ะ
พวกเหมือนเรา
อันนี้ก็นี่ครับบ่อของน้องเต้ยนะครับ
เอาทวายวิคือ
มีบ่อแบบนี้เจ็ดบ่อเลยนะครับอยู่ที่มะริดอยู่ที่มอละแมงอยู่ที่เย
แม่ไข่
ไม่ว่าบ่อในในมะลิ
อยู่หลายที่เลยครับนี่ดูของแท้ของแท้ อุ้ยแน่นอนนะฮะ
กินมาพี่
โอ้โห
กั้งแป๊บเดียว
จะเน้นถ่ายรูป เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นกั้งอันนี้ก็ตัวประมาณ
สี่ตัวสี่ตัวก็ได้กูไม่กิน
สามขีด
ไหนครับไหนครับผมไม่เชื่อครับคุณยาดา
เมื่อกี้ผมหยิบเมื่อกี้ผมหยิบมาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวกลับกล้องก่อน